สวัสดีค่ะกาโนเองนะคะ วันนี้นะคะกาโนจะมา reaction เพลงของ INTO1 ค่ะ นั่นก็คือเพลง Into the Fire กับ The Storm Center นะคะ ซึ่งถ้าเกิดวันนี้โนมา reaction คนเดียวเนี่ย ก็คงจะเงียบเหงาเศร้าสร้อยน่าดู วันนี้โนก็เลยทำการเชิญเพื่อนมาอีก 3 คนนะคะ มาทำการ reaction ด้วยกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือฟังเพลงจีนแล้วก็ติดตาม INTO1 เหมือนโนด้วย ต้องบอกก่อนว่าอีก 2 คนเนี่ยเขาไม่เคยฟังเพลงจีนเลย นี่จะเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการฟังเพลงจีนกับวง INTO1 ด้วย จะมาขายลูกๆ INTO1 นะมาดูกันว่าเขาจะโดนลูกๆเราตกหรือเปล่า ถ้ายังไงไปรับชมกันเลยจ้า เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกับคนที่จะมา reaction กันในวันนี้กันเลยนะคะ เชิญค่ะ
ปันครับ
เอกค่ะ
ป๊อปครับ
ก็ก่อนที่เราจะไป reaction เพลงของ INTO1 กันนะคะ ในนี้โน่กับพี่ปั้นเองเนี่ยก็คือติดตามวงจีนเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะรู้จักกันพอสมควรแล้ว แต่เอกกับป๊อปเนี่ยไม่เคยเข้ามาเหยียบประเทศจีนเลย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับทั้ง 11 คนนะคะ กับวง INTO1 ก่อนเลย เชิญเลยค่ะ มาเริ่มที่คนแรกนะคะสำหรับคนแรกมีชื่อว่าหลิวอุย
น่ารัก
เขาก็ดูมีความหวานหวานดูตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ
เป็น center ของวงนะ
จริงเหรอ
ที่หนึ่งใช
ใช่ใช่เก่งมากเขาเก่งมาก
่
ดูแบบดูแบวแบวดูมีความแบวแบวอ่ะเออมีความน่ารักน่ารักตัวเล็กอ่ะ
เออ สำหรับคนที่สองนะคะ มีชื่อว่าซันตะ
เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
เป็นคนญี่ปุ่นใช่ได้ที่สองคนญี่ปุ่น
ใช่เป็นคนญี่ปุ่น
เออคน
คนนี้จะเต้นเก่งเต้นเก่งมากเป็นหนึ่งในสองคนที่เต้นเก่งที่สุดในวง
ใช่ เคยคว้าแชมป์
เออเออแต่
แต่จริงๆใช่ใช่จริงๆหลุยส์วีก็เต้นเก่งเนาะ
ระดับโลกด้วย หลิวอี้เนี่ยจะเป็นสไตล์เพลงแบบจีนในการแบบจีนใช่แบบฉีก
เพลงจีน นะ
ลำแบบลำจีนโอ้
ขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
โห
คนที่สามเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกัน ชื่อว่าริกิมารุในชื่อจีนเนี่ยจะใช้ชื่อว่ารี่หวาน คนนี้ก็จะเป็นครูสอนเต้น
ใช่ใช่เขาสอนไอดอลเต้นมาหลายคนมากเลยนะแล้วก็ออกแบบท่าเต้นด้วยมีไอดอลเกาหลีหลายคนที่เคยเรียนกับเขาอะไรเงี้ยเออริกกี้บารูเป็นคนที่เต้นเก่งมากแต่ว่าจะมีความต่างสไตล์จากกับซานต้านิดหน่อยเออริกกี้เป็นคนเต้นค่อนข้างเซ็กซี่
สำหรับคนที่สี่คนต่อมานะคะ มีชื่อว่ามิกะ
อืม
หนุ่มฮาวาย
เป็นคนฮาวายเขาร้องเพลงเพราะมากนะเสียงเขาจะพิเศษมากคือเสียงหลบเขาเพราะมากอ่ะ
คนนี้ดู fierce อ่ะเออเปิดรูปมาแล้วดู
อ๋อครับ
fierce ดูแบบดูมั่นใจอ่ะดูเป็นคนมั่นใจดูสดสายตาดูแบบ strong ทรงพลังอ่ะ
ตอนเขาผมยาวเขาฝรั่งมากเลยนะตอนนี้เขาแบบโกนให้มันสั้นแล้วก็เป็นสไตล์อ่ะที่ทำให้คนจำเขาได้แม่นมากอะไรเงี้ย
เขาหน้า อ่า
ไปค่ะคนที่ห้าค่ะ จากเด็กไทยของเราเอง
อ่
อุ้ย
นาย
า
น้องนายน้องนาย
หรือชื่อจีนชื่อว่าเกาซิงเฉิน main vocal ของวง
น้องนายเป็นคนที่พัฒนาเรื่องการร้องเยอะมากตอนอยู่ในรายการเนาะจนสุดท้ายก็ได้เป็นแบบเป็น lead vocal หรือ main vocal แหละคือเขาก็ไม่ได้จำกัดมั้งว่าแบบตำแหน่งชัดเจนแต่ก็เป็นหนึ่งในร้องหลักร้องนำอะไรเงี้ย
อืม
เป็นคนที่เสียงแบบเสียงสูงดีมาก อ๋อ
High note high note high note ปัง แล้วก็ไปคนที่6นะคะ ชื่อว่าหลินโม่
คือเขาเป็นคนแบบสดใสอ่ะแล้วก็เป็นคนสร้างบรรยากาศให้กับวงแต่ว่า skill อื่นเขาก็ไม่ได้ด้อยนะเขาเป็นคนที่จริงๆนะถ้าใน11คนก็คือ skill เขาจะอยู่ในระดับที่สูงเกือบทุกอย่างอ่ะ
รู้สึกว่าเขาดูน่ารักนะเขาดูมีความแบบมีความเด็กๆอ่ะ
ต่อครับ
ไปค่ะ ไปคนที่7กันนะคะสำหรับ
โอ้
ว้าย
หัวหยวน
เออเออ
โอ้โอ้โอ้แต่เขาดูเป็นพี่จริงๆเขาดูเป็นพี่จริง
คนนี้เป็นหนึ่งในคนที่หนึ่งในสองคนที่อายุเยอะที่สุดคู่กับลี่หวานหรือริกิมารุเออ
ๆอ๋อ่
ใช
คนนี้คือเสียงร้องเทพมากแบบโอ้โหคือเป็นคนที่เสียงร้องมั่นคงมากๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยดีมาก
มีงานดีจริง
รูปนี้แบบ charisma เวอร์
คนที่8นะคะ กับจางเจียหยวน
โอ้ย
ไหนดู
เป็นไงคะคนนี้
คนนี้ดูมีความแบบสายตาดูร้ายๆอ่ะ
หน้าเขาแบ๊วนะแต่ว่าเขาดูเท่อะใช่
จริงๆแล้วเป็นเด็กแบบเด็กโซนคนหนึ่งเหมือนกันในวง
จริงเหรอ
อ่า
แต่เขาแซบนะคือถ้าแบบไปเห็นรูป
ใช่
pre-debut เขาว่าแบบโอ้แซบมาก
สายตาเขาดูมีความแบบเป็นคนแอบแซบอ่ะอืม
คนนี้ก็จะมีความเก่งหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็เป็นคนแบบเขาดื้อเนาะเจียหยวนนะแต่ว่าเขาจะเป็นดื้อน่ารักอ่ะคือหมายถึงว่า
ใช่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  ดูน่ารักดูน่ารัก
เออก็เลยตลกเขาเป็นคนที่ตลกอ่ะพี่ว่าสำหรับพี่นะเขาพี่ว่ามองพี่มองว่าเขาตลกอะไรเงี้ยกล้าพูดอะไรเงี้ยชอบ
คนที่ 9นะคะ
10 เอาเก้าก่อนขอโทษเออ
เก้าเก้าคนเด็กไทยอีกแล้วค่
อุ้ย
ฉันลืมตำแหน่งของลูกฉันไปแล้ว
ะ <laughs> สำหรับแพทริก
ลำดับที่เก้า
ยินฮาวี
น้องแพท
คือแพทก็เป็นมักเน่นะจริงๆถ้าในภาษาเกาหลี
มักเน่ของวง
อ๋อ
จะเรียกมักเน่
ก็เด็กไทยเนาะเราก็รู้จักกันดี
ใช่ที่ชอบแพทเพราะว่าแบบเสียงแพทด้วยอ่ะแพทโทนยุโรปอ่ะเสียงร้องเขาอ่ะเนาะ
มีเอกลักษณ์เนอะพี่ปั้นเนาะเสียงน้องมีเอกลักษณ์ส่วนตัวเลยชัดเจนมากสำหรับลำดับที่10นะคะโจเคอร์วี
อืม
อ๋ออ๋อคนสองคนนี้นี่เองที่ขึ้นเคอร์แพทเคอร์แพทใช่ไหม
คือแพ้ชา
ใช่ใช่
อืม
อ๋อ
ใช่ เออโควิดก็เป็นall rounder เหมือนกันร้องได้แรปได้เต้นได้หล่อ
อุ้ย
ก็เป็น visual ด้วย
หล่อจริง
จริงเหรอจริง
เขาดูมีความหวานหวานอยู่เหมือนกันเนาะจะบอกว่าดี
และคนสุดท้ายนะคะ มีชื่อว่าหลิวจาง หรือที่พวกเราจะรู้จักกันใน AK
อื
อ่า
เป็นแรปเปอร์ของวง
ม
เป็นแรปเปอร์แรปเก่งมากแต่งแรปเองเยอะมากแล้วก็ดีมาก
คนนี้ต้องรอดูใน MV อะว่าแบบเขาจะ
แซ่บขนาดไหนใช่ไหม
เออ
จริง
เพราะอันนี้เขาดูแบบเป็นน้องไงแต่ว่า
เขาดูเด็กมากเลยอะในรูปอะ
ต้องรอดูเขาแรปว่าแบบจะเดือดขนาดไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปทำการ reaction เพลงของ INTO1 กันดีกว่าค่ะ ไปเลย
ค่ะ
อืม
โอ้ อุ้ยคนนี้ดี
เออ
คนนี้คือคนแรกใช่ไหม
ใช่
อืม
มึงทำนองดีนะ
ลิวี่
เออ
อีดอกเฟียดมาก
อุ้ยน้องผมขาวเหรอ
ซันตาผมขาวใช่
อยู่คนนี้หล่ออ่ะ
Get up, get up, come on.
โอ้ยคนนี้ที่เป็นครู
是咚咚的心跳，等出发的号角。对手不是问题，我们刚好自己。
อุ้ยคนนี้ ลุคโมเดลมากเอาจริง
集合是蓝马信号，
ๆคนนี้ก็ดี
换上一层座山高，萧瑟上真的精彩，下一声喝彩。
อืมอืมอืมน้องนาย
เออคนนี้แบบ
没人生来就是无敌，探索未知的
เนี่ยลี่หวาน
เออนี่คนนี้คุณครู
游戏，
เออเออ
拿出超强力的武器，It comes for unity。
เนี่ยพี่ปัว
I gotta move, I gotta prove，魔改在背上，我们的路是我的
อ๋อแรปเปอร์
อุ้ยเขาน่ารักมากเลย
都为你备忘。风帆扬起，我们是大风过境。Get up, get up, go into the fire。
น้องคนตะเกีย
Go。
อุ้ย
เพลงดีนะ
อืม
ทำนองคือน่าเต้นมากอะจริง
เออเออเออ
加速心跳。
มีความเป็นแบบกีฬา
ไอหยวนหล่อมาก
穿越火焰，
อืม
ไอหยวนแบบดาบหล่อมาก
勇敢的超越这界限，配合的 game，每颗心绽放到
โอ้โอ้
เธอเธอ
灿烂。我们穿越
ๆอุ้ยคนนี้แบบ
โอ
红夜，站在
้
อุ้ย
彼此身边。 Keep 等待，梦的盆栽，全部都兑现，哪怕失败，下个姿态绝对不会变。上这一下，这一声喝彩，看前方路上花正盛开。Going to the fire。击退风暴。Get up, get up, we gotta gotta get up。
เออดนตรีสนุกนะ
เนี่ยไฮโน้ตของพี่ปัว
มีความแบบ ปลุกใจเบาๆอ่ะ
每颗心都回应，
คนนี้แบบอีดอกไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากแบบ
就不是透明的无问之地。
โมเดลจริง character
อุ้ยเสียงเขา
走过
ชัดมากเลยอะคนเนี้ย
ดีนะ
四季不同风景，心不
ดินโม่
อ่
停，
แพทริก
า
火焰再次降临。
อ่ะ
โอ้ย
击退风暴。
ไอ้นี้มากเลยอะแบบ บอยแบนด์มากฉันชอบ
Get up, get up, we gotta gotta get up。加速心跳。
อุ้ยชอ บจังหวะอันเนี้ ย
ทุกคนใส่สูทคือดีมาก
เนาะฉันก็เห็นด้วย
อืม อุ้ย
เพลงจำได้แล้วเนี่ย
โอ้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 
เออเออ
เออเหมือนท่าเต้นก็ดูแบบดูจำเหมือนกันนะแบบว่า
ไปไป
ไม่ได้ยากเออ
เออ
เอ้ย ดีนะ
ชอบแพทผมชมพูมาก
เออเออดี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 
ทับใจปะทับใจเลยไหม
ทับใจทับใจ
ดีดีเพลงติดหูมากเลยนะแบบหมายมันแบบว่าเออแบบว่าฟังครั้งเดียวก็คือแบบโวโอโอโอ
ใช่ท่าเต้นด้วย อุ้ย
เป็นเพลงตอนโอลิมปิกด้วยแหละเหมือนถึงว่าทางจีนเขาแบบทำเพลงนี้แบบสำหรับโอลิมปิกอะไรเงี้ย
น่า อ๋อเออถึงว่ามันดูเป็น
เออ
กีฬาหมดเลย
กีฬาแล้วก็ดูแบบมีความปลุกใจอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออดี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 เลยอ่ะ
อืมใช่ จริง
เป็นไงบ้างสำหรับเพลงจีนที่ไม่เคยฟังมาก่อนหรือ MV ของจีนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมีความแตกต่างหรืออะไรบ้างไหม
เราว่าปกติหมายถึงว่าไม่ได้ดูแบบฟังยากไม่ได้ดูแบบว่าเข้าถึงไม่ได้อะคือ เพลงจีนอ่ะเราอ่ะแอบรู้สึกว่าเขามีความแบบเราเชื่อมโยงกับเขาบางอย่างอยู่แล้วอ่ะหมายถึงว่าน่าจะเป็นเพราะแบบเราก็เคยแบบดูซีรีส์จีนมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเพลงของเขาหรือสำเนียงของเขาอะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็มันดูเป็นสมัยใหม่อะมันก็เออฟังง่ายเข้าถึงเราได้อะไรเงี้ย
ซึ่งเพลงเนี้ยฉันอะดูไปแล้วดูไปหลายรอบแล้วด้วย <laughs> ฉันก็เลยแบบเอ้ยฉันก็เลยอยากส่งต่อความแบบอย่างเงี้ยให้พวกเธอแต่เพลงต่อไปที่เพิ่งปล่อย
อ่ะคิดว่าน่าจะใช่อยู่ละ
MV มาเมื่อวันที่17เนี่ยฉันเองก็ยังไม่ได้ดูแต่ที่ป้านบอกที่ป้านได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่พี่ไม่เคยลังรอเลยเพราะว่า Into the Fire พี่ก็เป็นหนึ่งในล้านเจ็ดที่ร่วมปั่น
อืม
นั่นแหละแล้วเพลงต่อไปคือมีชื่อเพลงว่าThe Storm Center ซึ่งฉันเองก็ยังไม่เคยฟังเหมือนกันแล้วก็จะฟังไปพร้อมกับพวกเธออีก2คนที่เหลือ
อย่าเพิ่งกดนะ
ได้เลย
คือความส่วนตัวเรารู้สึกว่าเหมือนเขาทำคอนเซ็ปต์ดินน้ำลมไฟสุดๆเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ก็คือ Into the Fire ใช่ไหม
อ่
อืม
คืนนี้ก็แบบชื่อว่า
า
The Storm Center อะไรพายุอะไรอย่างเงี้ยแอบแบบดินน้ำลมไฟที่ดาซาตานอยู่นะ
อืม จิราซาตานแรงอีก
หรือว่าไอจะขยี้จูให้แหลกหรือเปล่า
แรงอีก อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่มีโลโก้ปะ
สวยนะ โลโก้สวยนะ
มีความยายทันใสเนาะ
เออ กาโนแปร
มี story เรื่องอันนี้มี
ยากเลย
story
อู้
อืม
โอ้
เออมีความ
อืม
ว้าว
เอาจริงนี่ไม่รู้จักจำเอ้ยนี่จำชื่อใครไม่ได้เลยแต่ว่านี่จำหน้าได้
ได้จะสัก
พี่ชอบชุดแพทริกมาก แพทริกเสื้อแดงคือแบบ
อืม
ปัง
อู้ เขาหล่อจังเลยเหรอเดย์แบบเดย์เป็นช่วงเดิม
นี่ชอบที่สไตลิสต์แบบกล้าแต่งตัวให้น้องอ่ะชอบ
เนาะยุคนี้มันแบบเสื้อผ้ามันไม่มีเพศอ่ะ
อื ม
Yes sir
แต่เราพวกเราเป็นแบบมีเพศแต่ไม่มีเสื้อผ้านะ
หมายถึงจน
อุ้ยพี่ป๋อแบบ
ใช่ เราไม่เหมือนน้อง
โอ้ผม
ผมผม
อ๋อ
ผมทอง
หล่อมาก
ผมบลอนด์ไม่ใช่ผมทองเออ
โอ้ผมหน้าซันตะคือแบบ the best จริงๆอ่ะ
อืม
รู้เลยว่าแบบหลิวคือแบบ นอนช่วยผมมากอะหลับช่วยผมไม่ให้ผมคือแบบ
โอ้มีน้ำหยด
อุ้ยอะไรอ่ะ
น้ำฝนตกเหรอ
อ๋ออุ้ยอุ้ยอู้อู้
อู้
เอ้
อุ้ย
ย
ชอบบีดมากเพลงนี้
transition เขาดีเด้อ
กุญแจ
สักหนึ่ง
随情随情，将我围绕的眼睛。
คือ beat มีความมันอยากจะแบบเลื้อยๆเนาะ
อ้าว
你别给你我们的
ว้าว
คนนี้ดีจัง
โอ้ยลินมองอูเอวเอวเล็กมาก
เออเอลสับเวอร์ อุ้ยคนนี้ค่ะตบมือ
พิกา
กูชอบ
โอ้ โอ้ยชุดดี
โอ้โหนี่หวาน
ถังอ่ะ
ชุดดีคุณครู
ลิกกี้หล่อมากเลยอ่ะ
เฮ้ยหล่อจริง
อุ้ย
โอ้
อีดอกมีความแบบอยากได้แบบอย่างเงี้ยกับเขาอะ
โอ้ย
โอ้ยดีมาก
เอ้ยมีความเต้นในน้ำ
โอ้โห หัวละกระแทกใจมาก
โอ้
โอ้ ขนลุก
เอ้ย
เออ
เสียงหล่อมาก
โอ้
ว้ายนะ
ชุดคอนเซปต์อันนี้ดี
โอ้ยดีจริงดีมากดีสุดๆ
จริง ตบมือแดงเลยอ่ะ
กะลาสีเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
อุ้ย น่ารัก
beat อันนี้ดีมาก
โอ้ยเค้กแล้ว รส
แต่ชอบความเป็นโทนขาว
เฮ้ย
เออ
ดำตะเกีย
แพทริกหล่อมาก
นี่หรอ
แพทริกงามไม่ไห่ว
ใช
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห จางจะหยงก็เลิศหล่อ
อุ้ย
เฮ้ย
มึงมีความแบบอยากจะแบบว่า อยากเต้นตาม
ดูชุดมิก้าดีมิก้าแบบเลิศมากเลยอ่ะชุดอ่ะ
เล่าใจสุด
ที่ชอบสไตลิสต์มาเลยสไตลิสต์แบบจัดชุดให้เหมาะกับ character แต่ละคนมาก
คนนี้ดีจัง
ๆพี่ปัวนี่เหมือนรักแจ็คมากเลยอ่ะน่ารัก
ๆไอดอลผัว
โอ้ยนี่ชอบคอนเซปต์ไอ้นี้มากชุดดำเนี่ย
อุ้ย แซ่บอ่ะ
ชุดสูทอะดีมาก โอ้
อุ้ยมุมแต่ละคนดีมากเลยชอนชอนตะเกีย
ไขกุญแจแล้ว
อุ้ย ชอบความคอปกเสือเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยคนนี้หล่อจัง
โอ้โหตายแล้ว
เกิดเรื่องใหญ่แล้วหรอ ใช่ไหม
พายุไง
โอ้
อ๋อ
โอ้
的目标冲向宇宙，选择考验，面对难关也绝不会低头。Connect the world, we are the one，还是就刚，we are the fun，向前方空中我带你看。
อุ้ยเปลี่ยนชุดเหรอ
ชุดเดิมแม่
อ๋อแต่สว่างขึ้นไงเลยเห็น
ใช่
ว้ายคนนี้ดีชอบ
ชอบชุดแพทมากอ่ะเสื้อแดงแบบ
别怕，也我们
โอ้
有彼此，
โอ้โหเสื้อแดงเด่นมาก
在身后也要一起面对。
เสื้อแดงเด่นมากสดเวอร์ใส่ชุดสีแดง
我不挣扎，Cause we the 风暴，
อืม
也让世界疯掉，叫大惊叫。Oh get up, get up，别怕。
อุ๊ย มาส่งแล้วเนาะ
อ๋อ
อุ๊ยเสื้อสีแดงสวย
อุ๊ย เออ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 เพิ่งเห็นชุด
แพทหุ่นดีมากเลยอ่ะ
เพิ่งเห็นชุดแพทจริงๆแบบว่าเต็มเต็มอ่ะ
Wonderland นะ
อ่ะ
เอ้ย
ที่ชอบแบบตึม
to be continue
เอามีภาคต่อ
ตื้อดือดือดือ
ว่ะ
ไปเหรอ
ดือ
อ่ะตบมือหน่อย
จริง
เออดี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  เออนี่นะ
เออ ดีนะมึงร้องได้ถ้ากู
บีดจำได้อีกแล้วเนี่ย
โอ้ยมันแบบว่าทับใจนะ
ร้องนี่คงไม่ได้ออกไปแบบนี้แน่เลย ทับใจ
นี่ชอบคอนเซปต์ชุดสูทมากชุดสูทดำๆอ่ะเออเออเอกต้องไปตำชุดแดง
แต่ชุดดีนะ ชุดแดงสุดท้ายดีเลยอ่ะชุดแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะชอบ
ที่มีความแบบตุ๊กตาหน่อยๆแขนตรงนี้ใช่ไหมไหล่หน่อยดี
อืม ว่าบอกเลยว่าสไตลิสต์กับ costume ของแบบของทีมที่ทำให้ INTO1 อ่ะดีมากตั้งแต่เพลงที่แล้วเลยนะ Into the Fire ก็คือดีนะ
อืมอืม
อืม
เลิศประทับใจว่าดูครั้งแรกยังตกใจขนลุก
แบบ ไม่เราคือเขาอยู่เดี่ยวก็โอเคแล้วพอเขาอยู่รวมก็ดีอ่ะเออพออยู่รวมกันก็ไม่ได้รู้สึกว่าใครจะแบบ
ใครเด่นกว่าใคร
แย่งกับใครอ่ะเออก็คือแบบ
ก็เหมือนเขาไม่ได้แย่งซีนอ่ะทางที่
ดู
คือถึงบอกไงว่า
ชุดอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะ
เออแต่คราวนี้เรื่องมันก็ดูเหมือนแบบหนีออกมาปะจากไอ้ห้องที่น้ำท่วมไหมแล้วก็มาขึ้นรถไฟใช่ไหม
อืม เรือไฟ
แล้วก็ไปลงที่สถานี
สถานีปลายทางพร้อม
เออรถไฟเหมือนใน
สถานี
พงษ์
Spirited Away อ่ะ
ที่เขียนว่า Wonder สัก
อ๋อ
เดอะแลนด์
อย่าง
ใช่แต่อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแบบตอนที่อยู่ในห้องอันนั้นที่น้ำท่วมอะทุกคนแบบใส่ชุดกะลาสีเนาะแต่พอออกมาแล้วทุกคนแบบแต่งตัวที่แบบเป็นชุดที่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเออก็ต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ว่าเออ
Wonderland อืม
MV นี้เขาก็ลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ใช่ลงทุนนะ
MV ดูลงทุนจริงๆแบบมีความซีจงซีจี
นี่รู้สึกว่าเขาก็ลงทุนเยอะแล้วแหละ <laughs> สำหรับวาชีชีวานะ
อ่า
เออ
ถึง
เออ
ทุกคนจะรู้กันว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่แบบ กุ๊กกูอยู่หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็สำหรับในเพลงของ
เออ
INTO1 2เพลงที่ปล่อย MV ออกมาก็ถือว่าแบบประทับใจประทับจิตประทับใจ
อยากให้แฟนคลับหรืออยากให้ใครๆก็ตามที่มาดูน้องแล้วโดนตกก็คือสนับสนุนน้องหน่อยเนาะยังไงน้องก็เดบิวต์เป็นศิลปินน่ะเอาสักหน่อยสักล้านอัลบั้มได้ไหม
ตัวก็คืออยากซื้ออะไรอย่างงี้นะแต่พูดตรงนะว่าหาช่องทางไม่เจอจริงเข้าทวิตเตอร์แล้วงงไปหมดเลยถ้าใครแบบใครรู้ช่องแหล่งช่องทางในการซื้อในการในการใจก็ช่วยคอมเมนต์แปะเอาไว้ให้หน่อยเราจะไปตามต่อไปก็คิดว่าอาจจะทำอย่างเงี้ยแหละกับจีนอยู่อีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าเราก็ค่อนข้างสนใจก็ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะให้เรา
อ๋อ
react หรือว่าให้เราพูดถึงวงไหนหรือศิลปินนักแสดงดาราท่านใดก็ลองคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ดูกันนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกระดุมกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กาโน่และผองเพื่อนนะคะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ซันตั๋วซันตั๋ว
บ๊ายบายค่ะ